สวัสดีครับมื้อนี้อยู่กับผมออดออดนะครับมื้อนี้นะครับสิมาตำส้มสู่กินนะครับ เพราะว่ามื้อนี้ผมได้นี่นะครับน้ำปลาร้าอินทผลัมนะครับ เป็นครั้งแรกของผมเลยนะครับ ผมก็เลยสิลองมาตำลองให้เบิ่งนะครับว่า มันสิแซ่บสินัวสมคำล่ำลือบ่เพิ่นว่าสโลแกนเพิ่นนี่คือว่า น้ำปลาร้าอินทผลัมไผตำกระแซ่บนะครับเดี๋ยวเอามาตำกันเลยนะครับมื้อนี้ ผมก็จะบอกก่อนว่าของผมผมก็สิบ่ใส่กระเทียมเด้อผมบ่มักกระเทียมนะครับ ไอ้ ผู้เพิ่นกินน้ำผมนะเพิ่นบ่มักกระเทียมนะครับใส่พริกไปครับสัก3-4หน่วยพอแล้วเอานี่ใส่ลงไปหน่อยนึงเอา ทั่วพร้อม ใส่ลงไป โอ้ตำ นี่รับรองนะครับเด็ดโอ้โอ้กระโดดเอาบังไว้หน่อย อยู่นี่ก็สิบ่ค่อยกินเผ็ดเด้อครับเด้อ ป้าบักทั่วขึ้นหลายแล้ว เอา เสร็จแล้วนะครับ ใส่หยังก่อนโอ้กระเทียมโอ้ ของเฮา กระเทียมลงไปนะครับ โอ้โคกกันหน่อยเว้ย ผู้สนับสนุนโคกกับเขาได้เด้อครับเด้อโคก ไปขายโคก ครับ นาวนี่ก็ต้องบอกว่านาวมาจากบ้านนะครับ เอง ใส่ สักหน่วยหนึ่งพอแล้ว บ่ค่อยน้ำบ่ค่อยออกเลยครับเพราะว่ามันแช่ตู้เย็นไว้ หลาย ก็อย่าเก็บมีด ชูรสครับ ใส่ไปโอ้ใส่หลายแซ่บหลายเพิ่นมานะครับเด้อ <laughs> เอาใส่ น้ำปลาลงไปครับ ปลาจักหน่อยน้ำปลาก็ขวดนะฮะ นี่ครับชีวิตอยู่กรุงเทพ นี่ก็สิทำเป็นน้ำ ที่เด็ดผมนะครับน้ำตาล นะครับเป็นน้ำตาลนะ ใส่ลงไปนะครับ เปิดโอ้เนี่ยเปิดได้ไหมเลยนะครับเนี่ยเด้อเปิดได้ไหมเลยนะครับ ประหยัดเขย่าเขย่าเขย่า ขอดูมันกันครับ โอ้ ปาดหอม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  อันนี้เพิ่นมีออยนำเด้อครับเด้อมีออยนะครับ ที่เบิ่ง เบิ่งใกล้ๆเบิ่งใกล้ๆเบิ่งน้ำปลาร้าเพิ่นโอ้นัวขนาดนี้ใส่ลงไป ช้อนเดียวก็พอครับ สวดเอาจักหน่อยโอ้ จะสวยสวย ใส่บักฮุงลงไปนะครับ โอ้เต็มครก ผู้สนับสนุนครกเขาเลยเด้อครับเด้อปลาแดกกับเขามาแล้ว เพิ่นเด้อครับน้ำเพิ่นว่า สโลแกนเพิ่นน้ำปลาร้าเพิ่นคือ น้ำปลาร้าอินทผลัมไผตำก็แซ่บ โอ้ หอมมือห่วยขอซิมก่อนนะครับ ขออย่าซิม ก่อนมันขาดยัง บ้า โอ้ ท่า เอาเลยครับ เดี๋ยวเอา เทกันเลยขออนุญาตโอ้ยนี่ว่างมัน เอาเปลี่ยนก่อนอันนี้ ออกก่อน แซ่บๆนัวๆ มาเบิ่งใกล้ๆครับมาเบิ่งใกล้ๆตะกล้องมาเบิ่งใกล้ๆ ลงไปเลยโอ้ยอยากให้ Facebook มีกินเนี่ยหอม ไปเด็ก นี่ น้ำใจลงไปหน่อยนึงโอ้ เรียบร้อยครับ ตำ นี่ครับตำปลาร้าเลยบ่มีปูผมบ่มีปูครับนี่น้ำปลาร้า อินทผลัมไผ่ตำกระแซ่บนะครับมากินด้วยกันเดี๋ยวลองชิมมึงกัน ขออนุญาตชิมมัน ชิมให้พี่น้องเบิ่งเด้อครับเด้อ ถือนี่ละ อ้าวข้างหลังยากลืนน้ำลาย โอ้ ขอบคุณนะจ๊ะนะ น้องใหม่ก็น้องใหม่มาจากบ้านครับ แซ่บดีแซ่บของเพิ่นนี่น้ำปลาร้ามันนัวโอ้ขอทา ครับขออนุญาต ผู้ใดอยากได้ก็ อยากลองชิมเบิ่งนะครับเดี๋ยวผมจะปักลิงก์ไว้นี้ใต้ข้างล่างนี่เด้อ รายละเอียดเพิ่นสั่ง หรือว่าไปหาซื้อตามแอปพลิเคชัน moomall ก็ได้เด้อครับเด้อ นี่นะครับ รับมื้อนี้ครับขอบคุณนะครับขออนุญาตไปกินก่อนนะครับสวัสดีครับ